ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
สวัสดีค่ะ ชาวชิมไปทั่วโลกทุกท่าน เราก็มีความอร่อยมาแนะนำคุณนักชิมกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยสุดยอดนักหาความอร่อยอย่างลุงอ้วน ร้านจะอร่อยเด็ดแค่ไหนตามลุงอ้วนไปเลยค่ะ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี vivo V23 e 5G เซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์ เกสต์เฮาส์ใจกลางเมือง ถนนรัชดาภิเษกซอย 36 แยก 9-13 The Icon Group
ตอนนี้ลุงมาถึงร้านนี่แล้วนะสวนอาหารทรงวุฒิกระเพาะสวรรค์ซึ่งเมนูเด็ดของร้านนี่คือกระเพาะสวรรค์กระเพาะสวรรค์ในที่นี้หมายถึงว่ามันเป็นกระเพาะหมูลูกอุ้มอวมหนาหนาเขาเอาไปยัดไส้ยัดอะไรยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันพอเสิร์ฟออกมาเนี่ยร้อนๆเลยอุ้มๆผ่าไส้มาข้างในน่ากินมากเลยเขาถึงเรียกกันว่ากระเพาะสวรรค์เพราะว่าเมนูเนี่ยลุงบอกเลยว่าหากินไม่ได้ง่ายๆนะครับร้านนี่หาไม่ยากย่านเนี่ยเขาเรียกว่าลำลูกกาคลอง7 search Google Map ไปได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมแล้วกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับ แม่มีชื่อลุงปิดไว้ที่ข้างฝาด้วยนะไม่เบาไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเราเจอและเจ้าของร้านสวัสดีครับสวัสดีครับคุณทรงวุฒิในเมื่อเราเจอคุณทรงวุฒิแล้วเราจะมาล้วงลึกอีกอย่างหนึ่งว่าไอ้คำว่ากระเพาะสวรรค์เนี่ยมันเด็ดยังไงดียังไงเดี๋ยวฟังจากปากเจ้าตัวคุณทรงวุฒิเลยครับ
ครับสวัสดีครับลุง ครับ อาปาผมคิดเองทำเอง
คิดเองทำเองแทบจะเป็นเจ้าแรกที่ทำแบบนี้
ใช่ครับปกติก็ทำกันเนี่ยเขาจะยัดเฉพาะพริกไทยแต่ทีนี้อาปาผมทำเนี่ยก็เริ่มเอาเนื้อหมูเข้าไปใส่เกาลักเห็ดหอมลูกบัวแห้วแล้วก็เครื่องยาจีนคลุกเคล้าแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็เอาไปนึ่งเอาไปตุ๋น
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราบุกเข้าไปในครัวดูครับไปครับได้แล้วครับ
ครับได้เลยครับ เชิญเลยครับ
เนี่ยมาแล้วกำลังดีเลยครับคุณทรงวุฒินี่กำลังทำอะไรอยู่
ครับผม กำลังล้างกระเพาะครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้คนที่ล้างจริงๆเนี่ยอธิบายเลย
ค่ะ ตอนแรกกระเพาะเรามาอย่างนี้ก็จะมีมันมีอะไรนะคะ
อะไรอยู่เนี่ย ฮะ
เราก็ตัดมันออก แล้วก็ปิ้นด้านนอกเข้าไปอยู่ข้างในเพื่อทำความสะอาด
แล้วอย่างนี้นานไหม
แล้วขยำล้างประมาณ10น้ำ
10 น้ำ 10 ครั้ง 10 เที่ยวเพื่อต้องการให้สะอาดที่สุด
ค่ะถึง ใช่แล้วก็มีทุกลูกต้องมีผ่านการขูด
ขูดเมือกออกที่เป็นมันไม่ค่อยสวยเหลืองๆเคยเห็นไหมกระเพาะหมูสดๆแล้วก็จะมีเหลืองๆแต่ที่ขูดจนไม่มีเมือกไม่มีมันจนสะอาดเพื่อไม่ให้มีกลิ่นหรือถ้ามันไม่สะอาดก็ล้างไปเรื่อยจนจะสะอาดใช่ไหม
ใช่เมือกออก ค่ะ มันจะมีเหลืองๆใช่ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่ล้างจนน้ำแบบน้ำใสไม่มีสีอะไรเลยไม่
อ๋อไม่ แต่อย่างต่ำ อ๋อล้างจนน้ำสุดท้ายนี่ใสไม่มีสีถึงจะเอาไปยัดไส้ได้
ใช่
พอล้างกระเพาะอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะมายัดไส้ให้เป็นกระเพาะสวรรค์เนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไรบ้างอะแจ๊ค
ถ้าเครื่องที่ใส่เข้าไปในกระเพาะนะคะ เม็ดบัวเกาลักแห้ง
เม็ด
เห็ดหอม แล้วก็แห้ว แล้วก็เนื้อหมู
เนื้อหมูปรุงสูตรพิเศษอันนี้ไม่บอกอร่อยอย่างนี้ไม่บอก
<laughs> มาจัดการเรื่องกระเพาะใช้ไม้เย็บเพื่อไม่ให้เครื่องที่เราจะใส่ไปมันรั่วออกมา แล้วก็ผูกเชือก
อันนี้นี่เป็นสูตรตั้งแต่อาป้าอากงอ่ะคิดขึ้นมา
ใช่ อาปาเป็นคนคิดสูตรนี้ขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ตั้งแต่ต้นเลยก็ตกกันมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
40-50 ปีแล้วคำว่ากระเพาะสวรรค์นี่ทำไมใครตั้งให้ชื่อเนี่ย
จริงๆแล้วลูกค้าเป็นคนตั้งให้ว่ามันทำยากกินแล้วเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ <laughs> อาจจะใส่เครื่องนะคะ
<laughs>
ไส้ที่เราหั่นเมื่อกี้ยาวๆเราก็ใส่ไปในนี้ แล้วก็เนื้อหมูพร้อมทั้งน้ำด้วย
นี่ขนาดยังไม่ต้มนะกลิ่นมาเลยนะเนี่ยกลิ่นพริกไทยกระเทียมหอมเลยแค่นี้เสร็จขั้นตอนแล้วจากที่ล้างกระเพาะมา10
<chuckles>
น้ำกับเครื่องปรุงต่างๆนานาครบแล้วเดี๋ยวนำไปต้ม
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงนี่แหละครับคือกระเพาะสวรรค์ต้นกำเนิดของร้านนี้เลยร้านทรงวุฒิฮะ
ค่ะ อันนี้ก็เพาะที่เรายัดไส้แล้วก็ต้มไว้เรียบร้อย
อ๋อนี่ครับ อันนี้คือกระเพาะที่ยัดไส้เรียบร้อยแล้วก็นำมาต้ม3 ชั่วโมงแล้วรสชาติเด็ดจริงๆทุกคนมาต้องมาสั่งลองดูแล้วเสร็จแล้วเราก็เข้ามาดูอีกนิดนึง
อันนี้จะมีไก่ตุ๋นเห็ดโคน
ไก่ตุ๋นเห็ดโคนแต่บอกก่อนเห็ดโคนนี่ไม่ใช่เห็ดโคนเมืองกาญนะเป็นเห็ดโคนแห้งจากจีนนะฮะที่เนี่ยเรามาดูน่าทานมากเลยใช่ไหมแล้วมีซี่โครงตุ๋นยาจีนไก่ตุ๋นยาจีนและนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะมีผักแห้งนึ่งกับเผือกฮ่องกงค่ะ
บอกเลยไอ้เมนูเผือกฮ่องกงเนี่ยเขาจะเป็นเผือกแล้วเขาจะมี3ชั้นแทรกระหว่างเผือกเป็นชั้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 นอันนี้ลุงกล้าเลยลุงกินที่ฮ่องกงเจอได้อย่างเดียวที่เมืองไทยยังไม่เห็นมีคนทำเลย
ใช่ ค่ะ
บรรยากาศในครัวก็ประมาณนี้ครัวโอโล่งลมโกกสบายอาหารก็เตรียมพร้อมสำหรับเสิร์ฟเพราะว่าพวกนี้มันต้องใช้เวลานะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรอกินข้างนอกกันแล้วกันครับ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอ
ประเดิมแรกเลยคือเจ้ากระเพาะสวรรค์จะกินแล้วเดี๋ยวจะขึ้นสวรรค์ลงสวรรค์ยังไงเดี๋ยวลองดูกินกันเนื้อเต่งๆตุมๆเลยลุงผ่าเลยนะผ่าให้เห็นไส้ข้างในว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ยหอมขึ้นมาเลยนะนี่คือเจ้ากระเพาะสวรรค์นี่เองที่เราไปห่อกันมาตะกี้นี่นะแบบนี้เลยลุงกินก็ไม่ถึง5 นาทีมั้งต้มตั้ง3 ชั่วโมงนี่ครับเมนูเด่นของร้านนี้กระเพาะสวรรค์ เต็มปากเต็มคำมีความหอมผสมผสานใส่ทั้งลูกเกาลัดเม็ดบัวเห็ดหอมอะไรต่างๆนานาเนี่ยออกมานี่กำลังดีเลยฮะตัวกระเพาะนุ่มหอมพริกไทยกินแล้วเข้ากันมากเลยฮะไม่มีกลิ่นที่ว่าไม่พึงปรารถนาของกระเพาะเลยบอกเลยว่าอร่อยไม่มีกลิ่นเลยครับ สมแล้วฮะที่ว่าได้ขึ้นชื่อว่ากระเพาะสวรรค์แล้วก็มาทานที่นี่ได้น่าจะมีที่เดียวครับคือร้านทรงวุฒิเนี่ยส่วนอันนี้ก็เป็นเผือกนึ่งซึ่งเผือกนึ่งนี่บอกตรงเลยว่าในบ้านเราผมไม่เคยเห็นมีร้านไหนทำนะส่วนมากพวกที่ผมได้ทานเมนูเนี่ยผมไปทานที่ฮ่องกงบ้านเรายังไม่เห็นถ้าร้านไหนมีเดี๋ยวช่วยคอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยมันเป็นเอาเผือกเนี่ยไปทอดทอดเสร็จแล้วก็ใช้หมูสามชั้นแทรกไว้ตรงกลางแล้วไปนึ่งพอนึ่งเสร็จปุ๊บมันราดด้วยน้ำสต๊อกของเขาแล้วก็มันจะมีความหอมอร่อยครับ ได้ถึงรสชาติของเผือกกับหมูสามชั้นแล้วมารวมกับสต๊อกที่คำเดียวเอาอยู่เลยเรียกว่าอร่อยซึ่งรสชาติเนี่ยเหมือนจีนแท้ๆเพราะเจ้าของร้านเนี่ยต้นกำเนิดจะเป็นคนจีนแคะนั้นอาหารจานนี้ถือว่าอร่อย ต่อไปก็จานเด็ดอีกร้านนึงคือขาหมูกับเห็ดโคนอันนี้เป็นเห็ดโคนแห้งของเมืองจีนนะฮะอันนี้ ขาหมูนุ่มหอมไม่เละแต่ละลายในปากหนังนี่ไม่มีเละเลยถือว่ากรุบกรุบรสชาติคือไม่จัดจ้านแต่หอมนัวเอามาได้น้ำจิ้มตัวนี้ได้ทีเด็ดเลยนะอร่อยครับ เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนี่เลยครับไก่อบเกลืออันนี้สั่งมาเลย1ตัวน้ำเหลืองหอมน่ากิน เดี๋ยวลุงก็กินอีกเมนูหนึ่งเลยอันนี้ก็เป็นซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนฮะอันนี้เขาเป็นพวกยาจีนนี่ครบเครื่องเลยนะเนี่ย เป็นยาจีนที่กินได้คล่องคอมากมันมีความหอมหวานอร่อยเลยฮะ ส่วนอันเมนูสุดท้ายเนี่ยก็เป็นหอยจ้อทางร้านทำเองส่วนมากก็สูตรใครสูตรมันนะแล้วแต่ความชอบลุงชอบหอยจ้อโปร่งๆที่มีส่วนผสมของแห้วมันหมูอะไรต่างๆนานาเนี่ยลุงจะชอบสไตล์นั้นมากกว่าบางทีไปบางร้านเนี่ยลูกเบ้อเร่อเลยบอกว่าปูล้วนนี่ลุงไม่ค่อยชอบชอบแบบกรอบนอกนุ่มในข้างในกลวงๆอร่อย อันนี้ถือว่าเป็นหอยจ้อโบราณเลย มันมีกลิ่นเฉพาะตัวของความหอมของหอยจ้อเนี่ยหอมอร่อย อันนี้มันเป็นแบบนั้นแต่ลุงอธิบายไม่ถูก ก็ลองมาดูอาหาร 6 7 8 อย่างที่ลุงสั่งเนี่ยอร่อยทุกอย่างและราคาไม่แพง วันนี้ก็ได้ชิมแทนแฟนคลับและว่าอะไรอร่อยอร่อยไม่อร่อยนี่คือ 90% ตรงนี้คือบนโต๊ะลุงชอบ ย้ำนิดนึงลุงชอบลุงบอกว่าลุงอร่อย แต่ใจเย็นๆบางคนอาจจะไม่ชอบรสชาติอย่างนี้แต่ส่วนตัวลุงชอบที่นี่ ทั้งความเก่าแก่ของร้านความเป็นมีตำนานของร้านที่เปิดมา 50-60 ปีในการทำอาหารตรงนี้นะถือว่าเด็ดครับ ขอตัวกินให้จบความอร่อยมารออยู่หน้าลุงทนไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย
ชิมไปทั่วโลก